กาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปาก ธรรมธรรมาอุปาเทนุปาทาน
ระหว่างที่มา
ธรรมาอนุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปา
งานศพนะครับ เรามาถ่ายให้ชมนะครับ
นุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเล อสังกิเลสสังกิเลสิกขาธรรมาอสังกิเล
เราปรุงพิชัยนะครับ
สิกขาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากาวิจารมตา
มีสเต็ปดาวด้วย
อวิตากาวิจาราธรรมาปีติสหคตาธรรมาสุกา
ยังเหลืออีกนะครับ ของตัวเองก็มี
ธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทันสเน ธรรมาภาวนายปห
เดี๋ยวไปดู ชุดตู้บ้างครับ
ตาภาธรรมาเนวทันสเน
มีมอนิเตอร์ด้วยนะครับ พระสวดอยู่นะครับ
ยปหาตาภาธรรมาทันสเนนะปหาตาปเหตุกา ภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาเนวทันสเน ตาปเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอาปจยคา
เดี๋ยวมาดูชุดเครื่องปรุงบ้างนะครับ บ้านยอนี่หมอ
ธรรมาเนวาจยคามิโนนาปจยคา
บ้านยอไม้กันสั่นหมอ
ธรรมาเสขาธรรมาอาเสขา
ชุดลงงานศพนะครับ
เนวเสขานาเสขาธรรมาปริตา
เป็นตู้ ดับเบิลยู นะครับ
มหากตาธรรมาอาปมานา ปริตารามนาธรรมามหากตารามนา
ย้อนแสง
อาปมานารามนาธรรมาหีนา
งานศพที่เปียมตะลวกนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง
มัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมาเมชาตนิยตา
ส่วนนี้น่าจะเป็น ตู้ช่างเสกนะครับ
สามาตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามา
เสกไพบูลย์ครับ
รามนาธรรมามากเหตุกา มาคาติปติโนธรรมาอุปานาธรรมาอนุปนา
มาดูข้างหลังครับ
โคปาติโนธรรมาอติตาธรรมาอนาคตา
เป็นเครื่องเสียงที่ใช้ในงานศพนะครับ
ปัจจุปันนาธรรมาอติตารามนา
อยู่บ้านเปียมตะลวกนะครับ
อนาคตารามนาธรรมาปัจจุปันนา
คลิปสั้นๆให้ชมครับ
ธรรมาอาจ
เครื่องเสียงที่ใช้ในงานศพแห่งหนึ่งครับ
ตาธรรมาปหิตาธรรมาอาจาร
พอดีมีโอกาสมาครับแล้วก็ ได้ถ่ายให้กับพี่น้องเราได้รับชมกันนะครับ
ธรรมาอาจ ตารามนาธรรมาปหิตาราม